ถึงตัวและหัวใจจะอยู่ลอสซานโตสแต่ป้ายทะเบียนกูอยู่ไทยทุกคนนี่ไอ้เหี้ยนี่เราอยู่ลอสซานโตสนะนี่รถตำรวจนี่รถตำรวจก็ยังป้ายทะเบียนไทยอะไรวะเนี่ยเอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม GTA 5 นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่ได้สอนลง mod เลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของสอนทำหนังแล้วก็ Rockstar Editor ล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เดี๋ยวขอมาสอนลง mod แบบจัดเต็มทั้งสัปดาห์หน่อยละกันนะครับผมโอเคสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วนะครับแม่งไวจริงๆเอาละครับทุกคนแล้วก็ mod ในวันนี้ที่จะมาสอนทุกคนลงกันนะครับก็จะเป็น mod ป้ายทะเบียนของประเทศไทยนั่นเองนะครับผมนี่ คือแบบตอนที่ผมลงมาเนี่ยก็เอามาลองใช้เล่นๆไงไม่ได้อยากจะเอามาใช้จริงๆหรอกเพราะว่าแบบเราอยู่ในลอสซานโตสใช่ไหมเมืองจริงๆของมันก็คือลอสแองเจลิสนะครับผมแล้วก็มีป้ายทะเบียนไทยมาแบบนี้ผมก็รู้สึกมันขัดหูขัดตานะครับดูแปลกๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับหลายคนเนี่ยอยากจะเอาไปใช้แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยขอมาเหมือนกันนะครับบอกว่าให้สอนลง mod ป้ายทะเบียนหน่อยโอเคถ้าทุกคนอยากได้เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจัดให้นะครับผมอ่ะวันนี้เนี่ยมากับ mod ภาพสวยตัวใหม่ด้วยนะครับวันนี้มากับ 5 Real บวก LA Revo 2.0 นะครับมีน้องคนหนึ่งเขาสนับสนุนมาเขาชื่อว่า Ny0Y แล้วกูไปขึ้นรถคันนี้ทำไมล่ะเนี่ยอ๋อ น้อง Ny0Y นะครับเขาสนับสนุนเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้มาให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเขามากจริงๆเลยคือแบบน้องเขาสนับสนุนภาพสวยมาให้หลายตัวมากนะครับคือแบบเกรงใจน้องเขามากๆนะครับผมแล้วก็ mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยก็แพงด้วยนะครับแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะส่ง mod ภาพสวยมาให้อีกซึ่งแบบเกรงใจน้องเขามากๆนะครับผมแต่น้องเขาก็ยังส่งมาให้ก็ต้องขอขอบคุณน้อง Ny0Y จริงๆนะครับผมโอเคเรากลับมาที่ mod ของวันนี้ครับทุกคน mod ของวันนี้ที่เราจะมาสอนลงกันก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะเป็นป้ายทะเบียนไทยซึ่งป้ายทะเบียนตัวนี้เนี่ยผมลงแล้วผมเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือใครที่ใช้ mod ภาพสวย5เรียวตัวนี้เนี่ย mod ป้ายทะเบียนเนี่ยมันจะไม่ทับกับป้ายทะเบียนที่เราเอามาลงนะครับผมคือเราลงป้ายทะเบียนแล้วแต่ถ้ากลับเข้ามาดูในเกมเนี่ยป้ายทะเบียนมันจะไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวตอนที่เราจะสอนลงกันเนี่ยผมจะสอนลง2ตัวเลยก็คือแบบคนที่มี mod 5เรียวอยู่ในตัวเกมนะครับกับคนที่ไม่ได้ลง mod 5เรียวก็สามารถลงได้แบบปกติเลยนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปลง mod ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปที่ร้านแต่งรถกันก่อนเลยเพราะว่าอยากจะเห็นว่าป้ายทะเบียนตัวนี้เนี่ยมันมีอักษรแล้วก็มีป้ายทะเบียนแบบไหนบ้างนะครับผม แล้วเผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่า mod 5 Real เนี่ยมันทำอะไรกับ GTA 5 ก็คือ 5 Real เนี่ยมันเปลี่ยนให้เมืองของ GTA 5 เนี่ยเป็นเมืองคล้ายๆกับลอสแองเจลิสในชีวิตจริงเลยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นสถานที่ที่มาจากชีวิตจริงนะครับผม KFC สถานที่ตู้ ATM แบงก์ธนาคารพวกตึกต่างๆเนี่ยยกมาจากชีวิตจริงในเมืองลอสแองเจลิสเลยนะครับผมยังไม่พอเพียงเท่านั้นเพราะว่า 5 Real เนี่ยยังเปลี่ยนรถบนถนนนะครับทุกคันเลยนะย้ำนะครับว่าทุกคันเนี่ยให้กลายเป็นรถที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับผม อ่ะใครที่อยากให้ผมสอนลง mod ภาพสวยตัวนี้เดี๋ยวก็จะมีสอนลงแน่นอนนะครับเพราะว่าน้อง Ny0Y เขาสนับสนุนมาแล้วเราก็ไม่พลาดที่จะเอามาแบ่งปันวิธีการสอนลงกันนะครับผมอ่ะเข้าไปในร้านแต่งรถเลย ในส่วนของป้ายทะเบียนเนี่ยมันจะอยู่ตรง plate ตรงนี้นะครับอ่ะนี่นะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด5แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นอก529ลำพูนแบบที่2ก็กร 162 101แบบที่3จฉ9999นครสวรรค์ ตด555ตลกมากไหมวะ <laughs> อยุธยานะครับผมจนอันสุดท้ายฉบ4557บุรีรัมย์นะครับนี่นะครับก็จะมี5แบบ5สีอย่างนี้นะครับผมมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ใครที่อยากได้ป้ายทะเบียนไทยเนี่ยผมก็แนะนำนะครับเพื่ออยากจะเอาไปถ่ายรูปอะไรแบบนี้ไงเอาไปถ่ายรูปรถแบบว่ารับถ่ายรูป FiveM อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรถที่ติดป้ายทะเบียนไทยเนี่ยก็น่าจะเท่น่าดูนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นป้ายทะเบียนตด555แล้วนะครับแม่งตลกมากไหมวะฮะมึงตดแล้วมึงยังขำอีก นี่สักทีสักที กูเป็นอะไรเนี่ยฮะไม่พอใจป้ายทะเบียนก็มีว่ะ อ่ะนี่นะครับทุกคนโดยรวมก็จะ ไอสัตว์เออ โอ๊ย เอาละครับทุกคนนี่ก็จะเป็นโดยรวมของเจ้า mod ตัวนี้นะครับก็จะมีป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายไทยเพิ่มเข้ามา5แบบนะครับเข้ามาในตัวเกมให้เราได้เลือกใช้กันนะครับผมโดยขั้นตอนการลงนะครับผมจะแบ่งเป็น2วิธีวิธีแรกก็จะเป็นวิธีของคนที่ไม่ได้ลง mod 5 เดียวนะครับผมคือคุณจะลง mod ภาพสวย NVE Redux QV อะไรพวกนี้เนี่ยสามารถใช้วิธีแรกได้เลยนะครับผมแต่ขอย้ำเลยนะครับใครที่มี mod ภาพสวย 5 เดียวในตัวเกม GTA 5 เนี่ยต้องลงวิธีที่2นะครับไม่งั้นป้ายทะเบียนมันจะไม่ติดผมรบกวนทุกคนนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดวิธีการสอนลง mod ดีๆแบบนี้อีกในอนาคตเนี่ยก็ฝากกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมช่องเราเนี่ยจะเป็นช่องที่สอนลง mod GTA 5 แล้วก็ FiveM นะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ในอนาคตนะครับก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปลง mod กันนะครับรบกวนทุกคนนะครับลง mod พื้นฐานมาก่อนซึ่ง mod พื้นฐานเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับทุกคนอย่างน้อยก็ต้องมี OpenIV นะครับผมในการลง mod ตัวนี้ก็รบกวนทุกคนนะครับไปลง mod พื้นฐานมาก่อนเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่การลง mod ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับทุกคนไปกันเลยครับผมในส่วนของขั้นตอนการลงเจ้า mod ตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้า mod ตัวนี้เอาไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับตรงด้านล่าง description ก็กดเข้าไปเลยนะครับมันจะพาทุกคนมาหน้านี้นะครับผมพอทุกคนมาหน้านี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้เลยนะครับผมพอกดดาวน์โหลดสีเขียวไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็ให้เรามากดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมกดไปเลยมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางซ้ายล่างแบบนี้เลยนะครับผมเปิด mod ที่เราโหลดขึ้นมานะครับทำการคลิกขวากดแตกไฟล์เลยครับทุกคนพอเราแตกไฟล์แล้วนะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับเสร็จแล้วนะครับไฟล์ที่ต้องใช้ลงเนี่ยมันจะมีชื่อว่า worldshare แบบนี้นะครับ worldshare.ytd ทีนี้นะครับให้เราทำการเปิด OpenIV ขึ้นมาเลยครับทุกคนพอเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วนะครับอย่าลืมกดเปิด Edit Mode ทางด้านขวาบนนะครับแล้วก็กด yes ตรงนี้ทีนี้นะครับให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับมาที่ x64e ตรงนี้นะครับใครที่ไม่มี x64e ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยมาเอาไฟล์พวก x64 ต่างๆเนี่ยใครที่ไม่มีตัวไหนเนี่ยเราก็เอาตัวนั้นนะครับเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ mod เลยนะครับผมที่สำคัญนะครับคือไม่ใช่ว่าเราเนี่ยลากเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ mod เลยนะครับเราต้องทำการกดคลิกขวานะครับแล้วก็กด copy แต่เราจะ Copy ใน OpenIV ไม่ได้นะครับ ให้เรากด Copy ตรงโฟลเดอร์ของเกม GTA 5 ของทุกคนนะครับผม ก็ให้เราเอาตัว x64e นะครับ เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ mod เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีตัว x64e นะครับผม อ่ะ นี่นะครับ พอเราเข้ามาในโฟลเดอร์ mod แล้วเนี่ย เข้าไปใน 64e ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป level GTA 5 vehicle นะครับผม ทีนี้นะครับให้เราลากตัวไฟล์ worldshare.ytd ตัวนี้เนี่ย ลากเฉพาะตัวไฟล์ worldshare นะครับ ลากเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ vehicle เลยนะครับผม นี่ลากไปไว้เลย พอเราลากเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปทับกับไฟล์ worldshare ตัวเก่านะครับ ให้เราเปิดไฟล์ worldshare ตัวนั้นขึ้นมาดูก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์ ผมจะพิมพ์หาเลยนะครับผม worldshare.ytd อ่ะนี่ไงครับผม นี่นะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นมานะครับ เพื่อความชัวร์ว่าตัว mod เนี่ยลงไปทับแล้วนะครับ นี่ให้เรามาดูที่ plate 01 ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นตัวอักษรไทยเนี่ย ถือว่าตอนนี้ mod ที่เราลากมาลงเนี่ย เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ใครที่ไม่มีตัว FiveReal เนี่ย ถือว่าตอนนี้เนี่ยลง mod เสร็จแล้วนะครับ สามารถเซฟแล้วก็ปิด OpenIV เข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับผม อ่ะ กดเซฟทางด้านขวาล่างนะครับ คนที่ไม่มี FiveReal ตอนนี้เนี่ยสามารถปิดตัว OpenIV แล้วก็เข้าไปเล่นเกมได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับ วิธีของคนที่มี mod FiveReal อยู่ในตัวเกม GTA 5 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนโหลด mod มาก่อนเสร็จแล้วก็แตกไฟล์ตัว mod ออกมาจนได้มาเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัว worldshare.ytd แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็เปิด OpenIV กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ให้เรามาเลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ เลือก Open Folder แบบนี้นะครับผม แล้วก็ไปยัง mod ที่เราโหลดมานะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลด new folder แล้วก็โฟลเดอร์ของ mod ที่เราแตกไฟล์มานะครับผม ให้เราเลือกโฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ mod มานั่นแหละนะครับ กด select folder เลย นี่เสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าตาของ OpenIV นะครับผม กลายมาเป็นตัวโฟลเดอร์ที่เราเก็บ mod เอาไว้นะครับ มันจะมีไฟล์ worldshare.ytd อยู่นะครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวานะครับ เลือก edit เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือก export all texture ตรงนี้เลยนะครับผมพอกดไปแล้วเนี่ยมันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะ format ตัวภาพที่เราจะ export ออกไปเนี่ยเป็นอะไร ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นตัว PNG แบบนี้นะครับ กดไป แล้วมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะ export ออกมาแล้วก็เอาไปไว้ที่ไหน ส่วนตัวผมเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ Drive F นะครับ แต่ของเพื่อนๆเนี่ยจะลงไว้ไหนก็ได้นะครับ ผมจะเลือกไว้ที่ Drive F นะครับ GTA Backup แล้วก็ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า WorldShare แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเอาไฟล์มาเก็บไว้ที่นี่ ผมก็จะกด select folder ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็รอมันเอาไฟล์ออกมาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้มันเอาไฟล์ออกมาเสร็จแล้วนะครับ เราจะลองเปิดไปยังโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์เมื่อกี้ไว้นะครับผม GTA Backup WorldShare นี่ไงครับ นี่ไฟล์ที่เราลากออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับทุกคน ลบไฟล์ธรรมดาออกให้หมดเลยนะครับ ไฟล์ธรรมดาที่ว่าคืออะไร ไฟล์ที่ไม่มีคำว่า plate นะครับ ไฟล์ไหนที่ไม่มีคำว่า plate เนี่ยให้เราลบออกให้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะลบตามผมก็ได้นะครับทุกคน นี่อย่างเช่นไฟล์นี้นะครับ ไฟล์แรกจนถึงไฟล์นี้นะครับ ลบไปเลย ส่วนไฟล์ที่มีคำว่า plate นะครับไม่ว่าจะเป็น plate 01 plate 01 underscore ต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องลบนะครับไฟล์ไหนมีคำว่า plate เราเก็บไว้ทุกอย่างนะครับนี่พวกนี้ไม่มีคำว่า plate แล้วก็ลบออกไปเลยนะครับจนมาถึงตรงนี้ลบออกไปเลยเท่านี้นะครับเราจะได้ป้ายทะเบียนมาครบทุกตัวแล้วนะครับเราเก็บไว้เฉพาะป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็กลับมาที่ OpenIV นะครับปิดตัวนี้ไปแล้วก็เปิด OpenIV กลับขึ้นมานะครับ มาเลือกตรงที่ GTA V ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปที่ mod นะครับ อัปเดต x64 DLC Pack เสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับมันจะมีคำว่า Real Traffic 2 นะครับให้ทุกคนมองหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Real Traffic 2 ตรงนี้นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไป เข้าไปใน DLC x64 Level GTA 5 Vehicle เสร็จแล้วนะครับให้เราพิมพ์ search หาไฟล์ที่มีชื่อว่า vershare เลยนะครับ vershare.ytd นี่ไงครับทุกคนคลิกขวานะครับเลือก edit เสร็จแล้วนะครับให้เรามาเลือกตรง import ทางด้านซ้ายบนนะครับพอเรากด import แล้วนะครับมันก็จะเปิดโฟลเดอร์ที่เราเอาไฟล์ป้ายทะเบียนของ Vershare ออกมานะครับหรือใครที่ไม่ได้เป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บป้ายทะเบียนเอาไว้นะครับก็ให้เราไปหาโฟลเดอร์ที่เราเลือก export ป้ายทะเบียนออกมานะครับของผมก็เหมือนเดิมเลยอยู่ที่ GTA Backup Vershare Folder นี่นะครับป้ายทะเบียนเราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับให้เราลากคลุมป้ายทะเบียนทุกตัวเลยนะครับเสร็จแล้วกด Open ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเลือกเป็น Automatical ทุกอย่างเลยนะครับกดโอเคตรงนี้เท่านี้นะครับป้ายทะเบียนก็จะเข้าไปอยู่ใน mod ของตัว 5 Real แล้วนะครับลองสังเกตดูนี่ plate 01 plate 02 plate 03 เท่านี้นะครับถือว่าใครที่ลง mod 5 Real มาเนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ยก็จะลงติดแล้วนะครับให้เรากด save ทางด้านขวาล่างแล้วก็เข้าไปดูในเกมกันครับทุกคนเอาละครับทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับวิธี test เจ้า mod ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปไหนไกลก็คือเดินไปตรงไหนก็ได้นะครับที่เราเห็นรถแล้วก็สังเกตป้ายทะเบียนเขานะครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้ป้ายทะเบียนเนี่ยก็ติดแล้วนะครับที่ผมลงมาเนี่ยผมใช้วิธีของคนที่ลง mod 5 Real นะครับผมป้ายทะเบียนมันก็จะ bug เล็กน้อยนะครับถ้าทุกคนลองสังเกตดูนะครับตอนนี้มันจะมีป้ายทะเบียน2ตัวทับกันอยู่นะครับอันนี้คนที่ไม่ได้ลง mod 5 Real เนี่ยก็จะไม่เกิด bug ตรงนี้นะครับแต่ใครที่ลง mod 5 Real มาเนี่ยมันก็จะมี bug แบบนี้ให้เราเห็นนะครับเฮ้ย GTR GTR เฮ้ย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  เฮ้ย GTR อย่าเพิ่งไป ไอชิบหายตำรวจมา นี่เราแม่งโคตรสุดเลยครับทุกคนรถเขาเราสุขใจ อ่ะนี่นะครับเหมือน GTR คันนี้ที่เอามาเนี่ยทุกคนลองสังเกตป้ายทะเบียนให้ดีนะครับผมคือรถส่วนใหญ่ใน GTA 5 ที่ลง mod 5 Real มาเนี่ยตัวป้ายทะเบียนนะครับมันก็จะมีตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับทับกับป้ายทะเบียนภาษาไทยของเราซึ่งวิธีการแก้นะครับผมแนะนำว่าใครที่ขับรถส่วนตัวหรือรถของตัวละครอยู่เนี่ยใครที่ไม่อยากให้มันมีตัวอักษรขึ้นเกะกะอยู่แบบนี้นะครับให้เราใช้ Enhanced Negative Trainer นะครับซึ่งตัว Enhanced Negative Trainer เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนได้ลงไปแล้วนะครับในคลิปของ mod พื้นฐานก็ให้เราเปิดขึ้นมานะครับไปในหมวดหมู่ของ Vehicle แล้วก็มาที่ Modification ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนหาคำว่า Plate นะครับ นี่นะครับคำว่า plate ซึ่งมันจะอยู่หน้าไหนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับของแต่ละคนขึ้นอยู่กับ option ของรถคันนั้นนะครับของผมอยู่หน้าที่2นะครับนี่ครับให้เราเข้าไปตรงที่ plate ตรงนี้เลยกดเข้าไป จากนั้นนะครับให้เราเลือก Customization License Plate นะครับก็กดไปเลยนะครับอันแรกครับผม นี่พอเข้ามาแบบนี้นะครับมันจะเป็นตัวอักษรของป้ายทะเบียนภาษาอังกฤษนะครับให้เราทำการลบให้หมดเลยนะครับแล้วก็ใส่ underscore ลงไปนะครับผมหรือใครไม่อยากใส่ underscore ก็ใส่จุดลงไปก็ได้นะครับนี่จุดแบบนี้แล้วก็ enter ไปเลยนะครับเท่านี้ตัวอักษรที่มันทับกันอยู่เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับวิธีนี้สามารถใช้แก้ได้เฉพาะรถของผู้เล่นเท่านั้นนะครับผมโอเคและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ชื่นชอบ mod ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์การสอนลง mod ดีๆแบบนี้อีกใน GTA 5 หรือ FiveM ในอนาคตเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคอนเทนต์เหล่านี้นะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ ใน